รถพ่วงรถ
รถส่งอิหยังดอก
รถส่งของ
ฮิรันฮิรัน
มื้อเช้ามื้อเช้านี่ย้ายใส่หัวหน้าแล้ว ใส่เสื้อหัวหน้ามา
สองคนน่ะย่างไวๆแน่ลีลาหลาย
นักก็พูดหน่อย
นั่นละผลกำมือว่านบอกเราบ่ฟังว่าให้เอาปูนเขาปูนเขา
งานเขาอีกแล้ว
ยอมยอมเดียว
นั่นละผู้รับผู้ใหญ่บอกบ่เชื่อ เป็นจังไดได้แบกย่างง่ายบ่มื้อนี้ ต้มเป็นต้มให้กว่าบุญหมกไฟเลย
ยายน้อยเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเจ้าเพิ่นเอามาขึ้นข่อยให้เปิดโอกาสให้ไปส่งข่อยข่อยสิห่มให้ก็บ่ให้ไปห่ม
หิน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 
เอาหินมาเอาหินมา
เร็วเร็วเร็วมันสิตกอีกแล้วนี่มื้อนี้บ่รอดได้นี่
ก็บ่ใส่ละเจ็บกิน
เขาว่าคือสิฮอดบ่ายดอก
ข้อยว่าสิเก็บตัวนั้นให้แล้วมันยังบ่แล้วอยู่นั่น
ไป
ละ
แม่นบ่แม่
ไหน
เขาไปนี่หรอ
ได้ได้
แม่มาเลยเครื่องมืออยู่ดอกแม่วะ
บ้าบ่เอาเดี๋ยวกันได้มาเต็มมือเลย
หาพ้นไปที่ล่ะ
มื้อนี้บ่ได้ของฝากเว้ย
เต็มมือว่า
มื้อนี้คือบ่ได้ของฝากว่ะ
ได้จังสัน
แกน แกน นี่ป้าเฮ็ดนี่ ฮะป้าเฮ็ดจะจ่อ
เขาได้เฮ็ดปวกสองกระตาเท่ารถซาเล้งนั่น เท่ารถซาเล้งจอดอยู่หั่นน่ะ มาบ่ทันข่อยว่าสิซื้อเอาอยู่
ไม่ซื้อไว้
ปวกจิก
นานี่กระปุกจิ๊กทั่วล่ะ
น้องก็บ่ใส่เกือบบูดเกือบบูดมันยังไงกว่า
กระปุกนี่
เอานี้ไปเข้า
ลุยลุยลุย
ผีก่อน
สตรีเหล็ก
ถ่ายอยู่
ว้าวสตรีเหล็กที่ทีมสตรีเหล็ก
ปูนมันหน่อย
ผู้ใดสิจ้างก็จ้างเด้อทีมงานนี่เด้อมีแต่ผู้หญิงเด้บ่มีผู้ชายเด้
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเสือเป็นหยังเบิ่งเสือ
สองคนอ้วนๆผู้หนึงอ้วนๆผู้หนึงจ้อยนั่นบ่แม่นผู้ชายเด้กระเทย
พ่อไม่ได้บ่บอก
โอ้แล้วก็เต็มร้อยกันเลยน่ะ เต็มร้อยกันเลย
ถ้าเราเรียนหนังหน้าเสือ
กระเทยอ้วนนั่นบ่ปานใดดอกจักหน่อยก็นั่งกินส้มล่ะนั่น
เอาเดี๋ยวนั่งนี่เลย
จักหน่อยเราก็ขัดสมาธิกินส้มล่ะนั่น
ต้องมาตักเลยเอาเอาเอามัน